เพีย โอ้ เพีย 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 หน่วยงามครับ ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้พ้อกับช่องอีสานสแต็กอีกแล้วนะครับผมพี่น้อง มื้อนี้อยู่ท่งไฮ่ท่งนาครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ประมาณบ่าย 3 พี่น้อง เมื่อกี้ลงไปงมหอยนะครับผม ว่าสิมาต้มกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ นะครับผม บรรยากาศก็ฮ้อนๆ จักหน่อยนะครับ ประมาณบ่าย 3 นะครับผม ตอนนี้ก็ค้างหม้อแล้ว เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับผม เฮาก็สิไปเตรียมเครื่องตำบักหุ่งกินแซ่บๆ นะครับผม มื้อนี้ก็ต้มบักหอยซะก่อน ได้บักหอยเชอรี่นะครับ แล้วบักหอยจูบบ้านเฮา บักหอยขมนะครับผม ลงไปงมเมื่อกี้นี่แหละครับ มา มื้อนี้ต้มหอยซะก่อน ต้มหอยบ่ต้องใส่เครื่องมากมายนะครับผม มื้อนี้ก็เตรียมนี่แหละครับผม เครื่องที่จะมาตำบักหุ่งกินแซ่บๆ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเฮานะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับสามตัวนี่นะครับ ลูกโชค อีวาด แล้วก็ไป ออกไปเนาะ ต้มบักหุ่ง ใส่ไปโลดพี่น้อง ต้มหอย นี่เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวก็สิรอให้บักหอยเฮาสุกนะครับผม มาพี่น้อง เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม ตำบักหุ่งกับต้มบักหอยแซ่บๆ นำกัน มา บ่เว้าหลายยายห่าง ตำบักหุ่งกับต้มหอย ลงไปงมเอง นี่ อื้อหือ กินง่ายๆ แซ่บๆ ตรงไฮ่ตรงนา ตำบักหุ่งใส่บักกอก ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ ไม้ก็แบบธรรมชาติ หวานจ้วย ลาบปลาดุก กินกับลาบปลาดุก อืม